สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่มิลิน
มิลิน and family ที
and Family ที
วี
วี ซึ่งวันนี้นะคะ มิลินพาเล่นจะมาเล่น
อุนโน
อูโน่เป็น อูโน่ แบบเอลซ่านะคะ เป็นคอลเลกชันเอลซ่าซึ่งกติกาก็คือ อูโน่ เนี่ยสามารถเล่นได้แบบ สองถึงสิบ คนนะคะในเซตนี้เนาะ
ฮะ
แล้วก็ตั้งแต่ เจ็ด ขวบขึ้นไปก็แนะนำว่าเล่นกับผู้ปกครองก็จะดีที่สุด
อ๋อหนูเจ็ดขวบพอดีเลย
โอเค อันนี้เป็น Special Edition นะคะ
ก็ ก็
อ่ะ ซึ่งขออนุญาตเอาออกมาก่อน
มีอะไรบ้าง นะคะ
กติกาของมันก็คือ ลงสีลงเลขเดียวกันกับคนก่อนหน้าได้ อืม ต้องมีสีหรือเลขเดียวกันนะคะ แล้วก็ใครเหลือใบสุดท้ายต้องพูดคำว่า อูโน่
อุโน
แล้ว แล้วก็ถ้าไม่พูดก็คือแพ้ปรับนะคะ ก็คือหยิบนะคะ แต่ว่า เอ่อ แล้วก็ยังมีอีกอีกหนึ่งกติกาก็คือ
มีห้าสิบคะแนน
นอกจากจะเป็นแบบ เป็นสีอย่างเงี้ย อันนี้สีเดียวกันลงต่อกันได้นะ หรือไม่ก็เป็นเลขเดียวกัน เช่นเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง สีต่างๆอย่างเงี้ยได้นะคะ
แล้วก็จะมีไพ่
แล้วก็จะมีไพ่พิเศษ
ไพ่พิเศษ
เช่นแบบบวกสองอย่างเงี้ย
บวกสองกากบาทไม่ให้คนข้างๆเล่น
ใช่ ก็คือทำให้ อ่า ไพ่ลงให้คนตรงข้ามหยุด หรือบางทีไพ่ reverse ก็คือไพ่แบบย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กติกาก็คือใบสุดท้ายห้ามเหลือเป็นไพ่พิเศษ ใบสุดท้ายต้องเป็นตัวเลขเท่านั้นนะคะ
ค่ะ แต่ไม่ชนะเลยแพ้เลย
อันนี้มา มาเริ่มกัน สับไพ่ก่อน
แจกกินมาเจ็ดใบนะ แม่ให้หนูเจ็ด
เอาเจ็ดใบ เจ็ดใบเหรอ
ใครเริ่มก่อนต้องยายหนูยาวนะ
ไม่เจ็ดใบ เดี๋ยวนะ แจกไพ่ก่อน สามสามสี่
ได้แค่ตัวพิเศษ
สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
เอ้ยได้ตัวพิเศษ
ครบแล้วนะ อันนี้
แม่สีเต็มๆยางยิงยาวปักเป่ายิงฉุบยิงฉุบ
ยางยิง แม่ชนะแม่ลงก่อน
เล่นเป็นเลขแปดแม่เริ่มก่อน
อ่ะ อ่ะเริ่มใหม่ เลขแปดใช่ไหม สี่
ถ้าไม่มีบวกสองบวกนะเออดีๆนะบวกสี่บวกสี่หนูมี
อ้ายฉันไม่มี แต่เขาบอกว่า
แม่แม่บวกแปด
แปดอะไรล่ะ เก้าสิบ อีกสิบใบอ่ะ
ไปไป
เพราะว่าบวกสองบวกสี่บวกสี่
ไป
หนึ่งสอง
แม่สีอ่ะ
หกโอ้
ของแม่สีอ่ะ
เจ็ด
แปด
แปดเต็มมือแล้วเนี่ยห้าสิบโอ้โห อ่ะ
เต็มมากเต็มมาก
ตาหนูสิตาหนูตาหนู
บวกสี่
เราก็ฉันก็มี เธอไม่หยุดเล่นเลยแต่ฉันก็เล่นต่อนี่ฉันก็เล่นต่อฉันก็เล่นต่อฉันก็เล่นต่อเธอไม่ต้องห่วงไพ่ฉันเยอะมาก
มีบวกสองไหม
อะไรเนี่ย มี
ถ้าไม่มีก็บวกไป
แบบสอง
ลงสองได้อีก
เอาดิตาหนู ไม่ต้องลงสีเหลืองหรอ
มีแค่สามไพ่
ลงใหม่ใช่ไหม
ลงเลย
อ่ะ เอาตาหนู
โอ้โห ลง
โอ้โหแดงเต็มเลย
มีแต่แดง
reverse กลับมา reverse กลับมาที่ฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reverse กลับมาที่ฉัน
โอโน่
อ่า ไม่มีอ่ะ อ่ะมี
โอโน่อยู่
อะไร เพื่อนบ้านก็อย่าเห่าดิ
เพื่อนบ้านหยุด
เอาของให้เพื่อนบ้านหน่อยของเล่นอ่ะ ตาใครอ่ะ
เออเมื่อกี้หนูลงไปแล้วเอ้ย
มันตาแม่ตาแม่
ไม่ใช่
อะไรตาใคร
เอ้ยตามแม่ตามแม่ ตามแม่ตามแม่ ไม่มีเอ้ยไม่ได้แม่สี
หยุดนี่นะหยุดแม่เล่นต่อ อ่ะ
ไม่มีอ่ะ โอ้ เพื่อนบ้านชนแล้วเพื่อนบ้านชนโต๊ะแล้ว ไม่มี
อ่ะ
อย่าดูนะ
หกเหรอ หกหรือสี่เหลือไพ่ไม่มี ไม่มีอยู่ดีแหละ ไม่มี
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
บอมี
อย่าหกอ่ะ
ไม่มี อ่า reverse มาที่ฉันเลยอ่ะ
เกือบ ไม่มีง่ายๆหรอกนะเอ้ยเดี๋ยว
หมดแล้ว
ดูของหนูดูของหนู
ฉัน ฉันชนะแล้วนะห้ามเหลือไพ่พิเศษสุดท้ายนะ
เมื่อกี้ไม่ได้เหลือ
หนึ่งต่อหนึ่งคุณแม่ได้หนึ่งหนึ่งนะ
หนูแพ้ไปแล้ว
มันต้องเปิดไพ่ใบแรกด้วยเหรอ
ต้องไหมคะพ่อโอ้
โอ้โหเห็นเต็มๆเลยนะ มีคน มีคนตาเหล่นะ
ไม่ได้ดู
มิลินแอบหน่อยลูกแอบหน่อย
ต้องเปิดไพ่ใบแรกไหม
ไพ่ใบแรกเปิดที่ไหน
แม่สีอ่ะ
เปิดดิ เพราะว่าจะได้วางไง
แม่สีอ่ะ
อะไร
พ่อแม่สีใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่สีหมดเลย
ขาดนิดนึงขาดนิดนึง
หนูแม่สีหมดเลย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ไม่ได้แหละ
แม่ชนะเมื่อกี้แม่เริ่มก่อน
อ๋อ
ก็แม่ต้องเริ่มก่อนนะจ๊ะ
คุณแม่ก็น่าจะชนะแหละ
หยุด
ก็
มิลินหยุด
เห็นไพ่ทั้งหมดอยู่เนี่ย อ๋อห้ามเล่นเบอร์หกอ้าวไป
reverse
reverse เล่นตัวเองต่ออ้าวตัวเองมา
เอามา
reverse ก็ตัวเองไง
reverse
อ่าเอาเอาอีกทีนึงเอา
reverse อีกมิลินหยุดเล่นไปก่อน
เขา
Reverse reverse
reverse เบอร์สองมามา
เฮ้ย อูโน
อูโน่มิลินมิลินคุณพ่อว่าหนูแอบหน่อยดีกว่า
แม่เห็นไพ่หนูหมดแล้ว
<laughs> เขาพยายาม
อย่างนี้ดิอย่างนี้อย่างนี้
เขาพยายามที่จะ ชนะหนูโดยการ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี แล้วลงมาทำไม ไม่มี
เออแอบหน่อยแอบหน่อยใช่
ไม่มี
ไม่มี
นี่เบอร์สองนี่ค้างนานมากแล้วนะ
ไม่มี
ดูมือเต็มไพ่เออมีแล้ว
มี
จัดไปไม่เล่น เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วแอบดูอีกแล้ว <laughs> ตา ตาเธอเนี่ย มันฟ้องนะ
ไม่ได้ดู
เห็นไหม
อูโน
ลงดีๆไม่เล่นลงดีๆ
หมดแล้วตื่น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 สองต่อศูนย์แม่ก็ไม่โกง
โอ้ โห มาแล้วแก
หนูพูดกับแม่ว่าปากก้าปากก้า
สี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ด
แม่ก็อะไรหนู แปด
อ่ะ
นี่คืออะไรโอ้ลงอะไรก็ได้
วาย
คนแพ้ต้องเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวหรอก
เนี่ยหนูเริ่มก่อน
<laughs>
คนที่เก็บมาก่อนก็ต้องได้เริ่มก่อน
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันมีเยอะอ่ะ
บาบาบา
อ่ะ
อัปปะกา อัปปะกา
เบอร์สองเบอร์สอง
อืมทางลง
นี่นี่ห้ามเล่นเลยนี่หยุด นี่ลงไป
อะไร reverse
นะ เออลงเลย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  โง่
เอาลงลง
ขนาดไหนเหรอ
อะไรมาไง
อ๋อนี่ไงลงเลย
ไม่หยิบกัน
อ๋อมาเลย
สีฟ้า
สีอะไรสีอะไรไม่เล่น
สีอะไร
สี สีม่วง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิสีม่วงเราก็ต้องรอดิ
เฮ้ยแต่หนูยังไม่อูโน่นะถ้าหนูสีม่วงเลยแกไหนดูดิ เออ
สีม่วงใช่ไหม อูโน่
อู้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 
อย่าพึ่งดิจับก่อน
หนูหนูปะนึง หนูห้ามเล่น
ต้องเป็นสีม่วงหรือตัวนี้เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
อูโน่
ให้คุณตาคุณแม่อีกตาหนึ่งเพราะว่าคุณแม่เล่น turn ตัวเอง
ก็ไม่มีอยู่ดิ ไม่มี
ดูนะคะนี่ไพ่อะไรคะ
ครับ
แล้วนั่นนั่นไพ่อะไร อ๋อมีห้ากับหก
โอ้ย
ใช่ไหม
แต่สี
อ่ะ
แต่สีไม่บอกแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่าโกง
จะรู้
ห้าหกห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อโกหก
พูดจริงเหรอ
โกหกไม่เนียน
พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ยพ่อเนี่ย
ก็นี่ไงเขาลงมาแล้วนี่ไง
อู้
ไม่มี
เออ
Cross out.
เออลงนั่นเลยลงนั่นเลยลงนี่แล้วนี่เลย อูอูรูอูโน่
Cross out. Cross out.
ชนะแล้ว
แล้วเมื่อกี้ไม่พูดอูโน่อะตัวสุดท้ายอะไปวิ่งรอบบ้านเลยรอบหนึ่งไป
Cross out.
ไป
ลงโทษ Circle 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 วงกลมอีก
อ่ะ <coughs> มาเล่นกันสามคนดีกว่ามา ตานี้สามคนให้ลูกก่อน
ตอนนี้เป็นสามคนนะคะ
สาม
ไอ้กินข้าวไม่ไป
ไอ้มันมันอยากมาอยู่กับหนู มันรักหนู
ห้า หกเจ็ด
รักจริงเหรอ
มันรักหนูจริง
นะโอ้ย
ฉันมีอารมณ์ของตัวเองไง
โอ้เกือบแม่สี
คนไม่มีเล็บก็เป็นอย่างนั้นแหละ
มันไม่ได้โดนเล็บมันโดนหนังข้างล่างนี่
ก็นั่นไงมันก็ต้องมีหนัง
แม่สีหมดเลยอ่ะ
เออแล้วมีพ่อสีไหม
จะบอกเขาทำไม
พอ
ตาใครก่อนมิลินก่อน
โอ้
มิลินคุณแม่คุณพ่อโหยแต่มันโกงได้เลยเนี่ยมิลินคุณแม่คุณพ่อเนี่ย ดูนะดูดูดู แทแหละแหละ เอาไปแทแหละแหละ
เออไปไปไปโชว์มาแล้วต้องรู้นะ
เฮ้ย
แล้วมันเห็นกองไพ่ไหมเนี่ยต้องเห็นตอนลงด้วยนะ
โอ้ยไม่แห่จ้า
เห็นเห็นเห็น
เห็นหน้าคนไม่ช่วยอะไรนะ
เห็นกองไพ่เห็นกอง
ถ้าตาใครตาแม่นะ ลงมาทำไมตัวเนี้ย
ต้องลงไปแข่งตาใคร
ไม่มี ตาพ่อ
ไม่
เลขอะไรเลขเก้า
โอ้
ห้ามเล่นตามแม่
อะไรอ๋อห้ามมิลินเล่นเหรอห้ามเล่นตามิลิน
โอ้โหนี่ต้องสีฟ้านะ
โอ้ย
มันเหมือนมีคนแอบดูมิลินตลอดเวลาเลยวะ
จะเสียใหม่
ฉันไม่ได้ดู
อ่าตาแฟน
เดี๋ยวจะโดนตี
ไม่ได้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 
บวกสองไปเลย
โอ้โห
หนูให้ไม้ดูหนูให้ไม้ดู
เออระวังมันกินแล้วกัน
เกิน
ไปถามไปหน่อยมาไอ้ไม้จะรู้
ตาเขา
ไปถามไอ้ไม้มา
เอาบวกสองมิลินห้ามเล่นถูกไหม
สมาชิก สมาชิกในครอบครัวก็อยากเล่นด้วย
ตาตาแฟน
ตาเขา
ตาตาเขา
ตาตามิลินลูกโอ้ยเขาเห็นไพ่กันหมดแล้วมิลิน เอา reverse ไปหาตัวเอง
จะรีบทำไม
reverse ไปหาตัวเองหรือหาพ่อเบวะถ้าเป็นสามคนเนี้ยหาพ่อเบสิ
ตาคุณพ่อ reverse ตาเขาเนี่ยแหละ
มิลินก็นั่งตรงนี้สิเอาขึ้นไป
อ๋อพอมีมี reverse แล้วตาคุณพ่อตาแฟน
ใช่
ตาคุณลินอุโน่
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ไม่มีดิอย่าเพิ่งไม่มีโอ้ยไม่มี
ตรงนี้ ถ้ามิลินไม่มีก็หยิบแล้วก็ลงได้ หยิบแล้วก็ลงได้ สี่อันค่ะ
ลงเลยเหรอเลยสามอัน
สี่อัน
นี่ลงบวกสี่แล้วหนึ่ง
นี่เราหยิบอยู่นี่
หยิบสามไปแล้ว
เดี๋ยวก็บวกแปดเลยดิตาเขานะ
เออ
สีฟ้า
สองหนึ่งสองตาเขาไป
ไม่มี
ตานี่นานหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตาคุณพ่อ
ลูกก็ต้องลูกหมาก็ต้องมี
ไม่มี เอาตาแฟน
เลขอะไรไม่มีหรอ
ตาเออ
ตาทำไม ตาใครอ่ะ
ตามีเนี่ย ทรงทรงนี้มันจะนานนะ
ส่งยังไปไม่มี
มีไหม
หมด
บอมีเลยบอมีเลย
หมดแล้วสีฟ้า
เออ
ใช่ใช้สีฟ้าเยอะมาก
นี่ตรงนี้แหละมันอยู่นี่ไง หยิบใบแรกมันหยิบใบสอง
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
หนูกะว่าจะตรงนี้ตาใคร
เออ ตามลิน
สีอะไรต้องเลือกด้วยคุณชอบสีอะไร
สีอะไรก็ได้
เอา
เออไม่ใช่ต้องเลือกเองต้องเป็นคนกำหนดให้คนต่อไป
ดีดีดี
อ๋อสีสีสีม่วงอ่ะ
สีม่วงเหรอโอเคเอาอย่างชั่ว สีม่วงเยอะดูทรงแล้ว
ว่ามันไม่ใครลงสีม่วงเลย
อย่าเพิ่ง
ตาคุณน้องเหมียว
คุณน้าเหี่ยว
ไม่มี
อุ้ยไม่มี เบอร์สาม แฟน
บวกสองมีไหมไม่มีมีสองใบ
อ่ะทำเล่นตามเล่น
โอเคห้ามเล่น
อูโน่ห้ามเล่นเหมือนกันตามพ่อเว
ตามพ่อ
บวกสอง
ต้องมีบวกสองเท่านั้นเหรอ
ต้องมีบวกสอง
<laughs> ก็สีเหลืองไงเขาไม่มีไง
ไม่บวกสองหรือบวกสี่เท่านั้นเหรอ
บวกสองหรือบวกสี่
ใช่
สีเหลืองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ สี่ใบ
สีอะไรอะบวกสอง
ตามมิลิน
ตาหนู
อ้าวแฟนไม่มีสีเหลืองลงเหรอ
ไม่อ๋อมี
อืม
ตาหนูใช่ไหม
ใช่
อย่างเร็ว
อูโน่ อูโน่
ตามมิลิน
reverse มา
reverse
หรือว่าสีฟ้า
หาแม่ โอ้ย อ่ะ reverse ไปหามิลินมีไหมสีเหลืองอ่ะโอเค
อ่ะอุโน่
หมดแล้วไม่ใช่
เล่
เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย
โกง โกงโกงโกงแม้กระทั่ง โกงแม้กระทั่งนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้
แล้วนึงนึกว่าตัวนี้
แหม
นึกว่าตัว
ตามมิลินเอ้ย
อูโน่อะลง อูโน่ เหนื่อยอะ
ตาเขา
เอาลงไป
สี เหลืองไอ้ยสีแดงสีแดง
สำหรับใคร ให้หนูเลือก
ตาคุณแม่
สีม่วง
สีม่วง ม่วงบ่มี
อันนี้อูโน่อยู่นะโอ้ย
ไม่มีสีม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
reverse มาที่หนู
โอ้น่าจะชนะเพราะสีม่วง
โอ๊ย reverse อะไรอยู่นั่นอ่ะ
reverse เหลือง
ไม่มี ไม่อูโน่หรอกเพราะมีสีม่วงเบอร์สี่
อูโน่ไปแล้วนี่ไง
ก็ไม่ชนะหรอกไง
เออเอาไป
อุ้ยไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีสีนั้นเลยอ่ะ
ลงดิ โอ้โหย
บวกสี่นะคะ
<laughs>
ลูกลงบวกสี่ให้ค่ะ
อะไรเนี่ย
กินไพ่ไม่ได้นะหนู
กินไพ่ไม่ได้นะ
ฮะ ตาแฟน
เขาต้องมีอะไร
อะไรก็ได้สีฟ้า
หนูจุ๊บไอ้ไม้
หนึ่ง
มิลินตาหนู
หนูจุ๊บไอ้ไม้ไอ้ไม้ไม่จุ๊บหนู
อะไรอะเก้าเหรอ
อืม
ให้พ่อเลย
อูโน่
โอ้ยไพ่ใบนั้นนะไม่รู้
อูโน่
โอโนเอสไม่ใช่นะ
ตาใคร
ตาพ่อเบ
มันไม่มี
ไม่กินหรอก ตามิลิน
โอ้ย
ตาคุณพ่อตามิลิน ห้ามเล่นตาคุณแม่คุณแม่มีสีแดงว่ะ
หมดแล้
โห
ว
หนูหมดคนที่สอง
เออคุณพ่อเหลืออยู่
เกมจบไปแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้คุณแม่
ใครชนะ
ชนะ
คุณแม่เป็นคนชนะค่ะ
ต่อไปก็หนู ต่อไปก็คุณคนนั้นอยู่ไหนอะ
คุณคนนั้นอ่ะคือคุณพ่อค่ะไปตาก
คุณลุง
ไปตากผ้า อ่ ก็จบแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้วันนี้น้องมิลินพาเล่นอูโน่นะคะ
อู โน่
ที่เป็นคอลเลกชัน Frozen นะคะ
โฟเซนโฟซุง
เดี๋ยวครั้งหน้า
โฟ
ครอบครัวเราจะมาเล่นอะไรให้ดูนะคะ ฝากติดตามกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้มิลินด้วยนะคะ ที่จะได้โชคดี
bye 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 เร็ว bye bye
เดี๋ยว
bye bye.
ยังเป็นการ
<laughs>